ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็จะมาอัปเดต หมู ลดต้นทุนที่จับไปประจำอาทิตย์นะครับตามที่สัญญาไว้ว่าจะมาอัปเดตให้ฟังก็เป็นหมูชุดนี้นะครับเป็นหมูที่ บริโภคอาหารลดต้นทุนนะครับ เรามาดูกันว่า จะมีน้ำหนัก เฉลี่ยได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าซึ่งมาตรฐานที่พวกผมทำผมผมก็จะคิดหนึ่งร้อยสิบบวกนะครับ ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มาดูว่าปัจจัยและสาเหตุยังไงที่ทำให้น้ำหนักเฉลี่ยได้หรือไม่ได้นะครับ และอีกประเด็น ก็จะมาพูดถึง เรื่องของการ ใช้อาหารเหลวในการให้หมูบริโภค ซึ่งมีหลายท่าน ยังมีข้อภาวะพะวงอยู่ว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วก็มีความ เชื่อบางความเชื่อนะครับบางท่านนะครับ ที่ยังเชื่ออยู่ว่าการให้อาหารเหลวให้กับหมูบริโภคนั้นจะทำให้หมูเกิดเป็นมันเยอะนะครับ คือมันเยอะ อันนี้ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า ไม่กล้าละลาบละล้วงความเชื่อของท่านแต่ผมมีแนวคิด ที่จะมาพูดให้ฟัง ว่าจริงๆแล้วนะครับการที่หมูจะเป็นมัน มันเยอะไขมันเยอะมันไม่ได้เกี่ยว กับว่าการให้น้ำ หรือการอาบน้ำหรือการให้อาหารที่เป็นชนิดเหลว มากนักนะครับ มันสำคัญตรงที่สายพันธุ์นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่นหมูรุ่นนี้นะครับหมูอายุที่สองเดือนปลายๆนะครับยังไม่ถึงสามเดือนเนี่ย ผมก็ยังให้อาหารเหลว นะครับ ให้อาหารเหลวแล้วก็ให้เป็นอาหารลดต้นทุนด้วยนะครับ ซึ่งก็มีปัญหาเกิดขึ้นอีกแหละครับว่า บางท่านสงสัย การให้อาหารเหลว จะให้ไปถึงตอนไหน ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัว สำหรับผมแล้วผมจะให้ไปยันถึงวันจำหน่ายเลยนะครับ จะให้ไปถึงวันจำหน่ายเลย แล้วข้อดีของการให้อาหารเหลวอ่ะมันเป็นอะไรอ่ามันมีข้อดีอย่างไงบ้างผมถึงทำอย่างนั้น ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการให้อาหารเหลวนั้นมันก็ทำให้สะดวกสบายในการที่หมูเราจะบริโภคนะครับมันคือมันกินง่ายนะฮะ อาหารไม่ฝาม นะครับ โดยเฉพาะผมใช้อาหารลดต้นทุนเนี่ย มันจะเป็นอาหารที่ออกผงๆหน่อยนะครับ เขาก็ไม่อยากจะบริโภค ก็เลยต้องมากระตุ้นด้วยการผสมน้ำนะครับแก้ไขด้วยการใช้ผสมน้ำเข้าไปเพื่อที่จะให้มันเหลวๆเหนียวๆหนืดๆหน่อยนะครับนิ่ม พอนิ่มเขากินง่ายเขาก็จะ บริโภคได้ดีนะครับนั่นก็หมายถึงว่าหมูเรากินอาหารดี การเจริญเติบโตก็ดีไปตามและก็ดีอีกอย่างหนึ่ง ของการให้อาหารเหลวที่ผสมน้ำนะครับ เขาจะดูดซึมเข้าไป ใช้ได้ง่ายนะครับ นี่คือประโยชน์ของการให้อาหารเหลว ส่วนบางท่าน ยังกลัวว่าเอ๊ะให้อาหารเหลวแล้วมันจะไม่เน่าเสียเหรอ ท่านเอาน้ำมาผสมเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ ไม่ถึงสองชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย เขาบริโภคหมดนะครับ เกลี้ยงเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเน่าเสีย แล้วก็ยังมีข้อสงสัยนะครับที่ว่าเอ๊ะทำไมถ้าอาหารเหลวมันดีทำไมเขาไม่ทำอาหารเหลวมาจำหน่ายอันนั้นมันขึ้นอยู่กับการที่ จัดเก็บแล้วนะครับ ถ้าอาหารเหลวมันก็เก็บไว้ได้ไม่นานนะครับก็ถึงเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปที่ เป็นชนิดแห้งนะครับแม้แต่ชนิดผงนะครับนี่ก็คือประเด็น ที่มาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าจะมาอัปเดตนะครับ ก็คือ น้ำหนักหมู ประจำอาทิตย์นะครับที่จับไปเป็นหมูที่บริโภคอาหารลดต้นทุน แต่อาทิตย์นี้ เป็นหมูที่เฉลี่ยแล้วน้ำหนักไม่ได้ตามมาตรฐานที่วางไว้ ก็คือหนึ่งร้อยสิบขึ้นไป ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตามที่เขียงเขาต้องการ มันมาจากสาเหตุอะไร ครับก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายสาเหตุนะครับ แต่ชุดนี้สาเหตุหลักๆก็คือหมูมันแตกไซส์แตกขนาดนะครับ ซึ่งมันแตกได้ไงมันแตกมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วครับเริ่มต้นหมายถึงว่าตั้งแต่คลอดแล้วล่ะครับก่อน มันก็เกิดมาจาก ตรงนี้นะครับน้ำหนักเฉลี่ยถึงไม่ได้ น้ำหนักเฉลี่ยในวันนี้ก็ได้ไปหนึ่งร้อยเก้า กิโลนะครับ หนึ่งร้อยเก้ากิโล ก็พลาดเป้าไปอีกนิดเดียวนะครับ หนึ่งร้อยเก้ากว่าๆนะครับ ก็เป็นการพลาดเป้าไปนิดเดียวซึ่งมันก็น่าจะพลาดเพราะว่า มันมีหมูแตกไซส์อยู่สามตัวนะครับที่ไม่ได้มาตรฐาน นั่นก็คือประเด็น ครับอีกประเด็นหนึ่งก็ ให้ท่านได้ดูไปแล้วต้นคลิปก็คือการที่เราจะกัดจับหมูเนี่ยเราควรที่จะป้องกันนะครับ โดยเฉพาะรถที่จะมาบรรทุกหรือจะมาขนเนี่ยเราก็จะมีการ ฆ่าเชื้อก่อนนะครับทำเป็นประจำ ทุกๆครั้งที่จับหมูนะครับ ก็ฝากฝากกันไว้เพื่อเป็นการป้องกันนะครับป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราจะต้องฆ่าเชื้อก่อนนะครับ เป็นไงครับ หมูลดต้นทุน อาหารลดต้นทุน บางท่านกลัวผอม ก็ดูสิครับ ผมก็ว่ามันไม่ผอมนะ คือณปัจจุบันนี้นะครับถ้าลดต้นทุนไม่ได้มันก็เสี่ยงนะครับกับสภาวะที่ราคาหมูยัง ไม่กระเตื้องเช่นว่านี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่มีคนสอบถามเข้ามา ว่า ให้อาหารลดต้นทุนแล้วยังจำกัดอาหารอีกเหรอจำนวนอีกเหรอปริมาณครับ ในคอกในเราผมผมจะ จำกัด ปริมาณในการให้ด้วย ครับคือผมจะไปคำนวณจาก หมูแต่ละรุ่นแต่ละน้ำหนักแต่ละอายุเนี่ยช่วงอายุเนี่ยเขาจะบริโภค มากน้อยเพียงใดหลังจากนั้นผมก็จะมาให้ตามสัดส่วนนะครับ เท่าที่จะประหยัดได้ เท่าที่ร่างกายเขา ต้องการนะครับจะไม่ให้มากเกินและก็จะไม่ให้น้อยเกินนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการประหยัดต้นทุนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ